คร
ครับสวัสดีครับครับ
ับเอาเป็นทางการนะครับบัดนี้
เป็นทางการเพราะว่า
ครับครับ
ครับ
บ่เห็นกันโดน
ครับ
พ่อแก่นก็ได้บ่ได้ใครได้ออกมั้งช่วงนี้เนาะหรือจังไดครับ
ครับก็บ่เคยได้ออกคือค่าทำงาน
เขาบ่ครับเลขเฮา
ไปทำงาน
ช่วงงวดวงนึงเขาบ่ครับ
งวด เอ้งวดวันหนึ่งหันตีงวดวันหนึ่งหันบ่เขา หลุดคันหลุดไปแล้วก็คือบานนี้เขาละบานนี้ คันได้หลุดไปแล้วสิเขาเนาะ
อ้าวแสดงว่าพี่น้อง FC โชคดีตัวขันมัน
เอาคันได้หลุด
มา
มาพบ
ไปแล้วสิเขา
งวดเข่าพอดี
มาเจองวดสีเข่าพอดี
งวดเข่าพอดี
นะครับเนาะ
กินแล้วกินน้ำอาจารย์นี่คุณแล้ว
เอาครับบาดนี้
เอาเตรียมสมุดปากกาไปเด้อครับพี่น้อง
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
FC เพิ่นแคปหน้าจอปั๊บรถตัวตะเกา
อันนั้นหมายถึงว่ามันจับว่างไว้
งวดนี้
เอาอันนี้โปรแกรมนะครับ
ได้7เป็นตัววิ่งเด้
ครับ7 เป็นตัววิ่ง
องวดนี้ ตัววิ่ง7เป็นตัววิ่ง7คู่กับ3
นะ สามมาสามมา
3มาเลยเด้องวดนี้เด้อ3ยังบ่หนีอยู่
ครับ
โอ้สามยังมาอีกติพ่อจัน
3 ยังสิมาอีกอยู่
ครับ
ได้7กับ3
7คู่กับสาม
ถ้า ให้เป็นตัววิ่งเลยเด้อนี่เด้อเอาเป็นตัววิ่งเลยเด้อ
พระอาจารย์อยู่บ้านผมเพิ่นก็ว่าสามมาคือกันนี่ครับ
ว่าโอ
ครับสามมาสามพุทธัสสะเอาซั่นเพิ่นว่า
้ แม่นอยู่แม่นอีหลี <laughs> ได้7กับ3งวดนี่ ถ้าหากว่ากอดข้อกันมากก็คือ7 3เม็ดเดียวเลยเด้อ เอาตัววิ่งให้วิ่ง ตัววิ่ง ตามจริงแล้วนี่ ถ้าหากว่าเพิ่นมาน้ำกันนี่มันก็ต้องเป็น7 3ตัวเดียว ทัน7ไว้เป็นหลักสิบ7เป็นหลักสิบ7เป็นหลักสิบ3เป็นหลักหน่วย
วิ่งเจ็ดวิ่งสามเนาะงวดนี้เนาะ
3 เป็นหลักหน่วยครับวิ่ง7กับ3ถ้าคู่กันมากก็ต้องเป็น7 3เม็ดเดียว เอาผมให้ไปเลย7 3เม็ด คือเป็นตัวพระเอกนางเอก
ครับผม ครับ
ครับ แล้วหลังจากนั้น ต้องเป็น7 8 7 8 7 6 7 6 7 3 7 3แล้วก็7 6 7 6แล้วก็7 0
73 78 76 70
7 3 7 8 7 6 7 0
เอาอันนี้คำนวณสดๆเลยเด้อพี่น้องเขียนให้สดๆเลย
7 3 7 8 7 0 7 4 มีอีกตัวนึง
74
แล้วตัวนี้ก็ต้อง73อีกคือเก่าเด้อคือเอาไว้เป็นตัวเก่งของเพิ่น
ครับตัวเด่นนะครับตัวเน้นเนาะ
เป็นตัวเดียว
ตัวเด่น
ครับ
มันเป็น
เป็น 73อยู่พอแกนนั่นทั้งอะไรนะ
ตัวเด่น แม่นเป็น73คือเก่าเพราะว่าเป็นหลักหน่วยเด้อตัวนี้เด้อตัวนี้เป็นหลักหน่วยตัวนี้เป็นหลักสิบ
73
ไทย83แล้วก็63
73 83
43 03
83 63
ตามจริงแล้วถ้าหากว่าผมเฮ็ดมาจังซี่แล้วเนาะ
ครับผม
ตัวพระเอกนางเอกผมก็ต้องวงอยู่แล้วเป็นตัวพระเอกบ่วงตัวนี้หมายถึงว่าเอ้าให้มาเด่นได้จังไดคือบ่วง
ครับผม
ผมก็ต้องวงตัวเด่นไว้ ว่าเพิ่นมาคู่กันถ้าเพิ่นมาคู่กันต้องเป็น73เม็ดเดียว
ครับ
แต่มาคู่กันเป็น73เม็ดเดียว
ครับกันกอดข้อกันมาคือ73เม็ดเดียวอันนี้คือวงไว้ก่อน ถ้าวิ่งก็ต้องวิ่งเก็ตมันใจเก็ต
7
ครับ มันใจเก็ตแห้งกว่า3ครับ
แห้งกว่า 3เนาะครับเนาะ ครับ
ถ้ากอดข้อกันมากก็คือ73 เม็ดเดียวแล้วคู่ต่อไป
ครับ
คือผมสิวงให้ หลังจากตัวเด่นไปแล้ว ผมก็จะวงให้เป็นตัวรองตัวรองผมก็ต้องให้เก็ต6นะครับเด้อ ผมให้เก็ต6
ตัวเด่น
76 เป็นตัวรอง
เก็ต 6เป็นตัวรอง
73
ครับผม
แล้วก็ ด้านนี้ก็63ผมให้ ด้านละ
สองคู่
2 คู่
ใครว่าเลขสามคู่ครับเพราะว่า73เรื่องเดียวกัน
ครับ ครับ แม่นเพราะว่าเกต3มันเป็นตัวเดียวกันเด้อผมเอา
ครับ ครับผม
เท่ากับว่าเป็นเลขเน้นอยู่ใน3 หาง
เป็น ครับเป็น3หาง เป็นเลขหนึ่งมี3หาง
73 76 63
ครับ เอาเลข3ตัวไว้น้ำก่อนเนาะเลข 3ตัว
ครับ เขียนเส้นตรงกลางเลยครับก็ได้พ่อแกน
7ผมให้ไปหางเดียว
และ
730
ครับผม
ตัวเก้าตัวนี้
ครับ ผมจะให้ไปตัวเดียวหางเดียว ตัวเลข3ตัวนี่
ครับผม ออก 703แล้วสีมาออก 730บาทนี่เอา
ครับ ครับ เนี่ย ผมจะให้ไป ตัวเดียว
ที่มาที่ไปเป็นยังไงเนาะพ่อแก่นอย่าง730นี่
ตัว730นี่เนาะ
ครับ
ก็คือว่า ตัว730นี่ ตาม คุยกัน กับคนที่ ไปน้ำกัน
ครับผม
เขาก็ว่า เลขนี่มันยังสิมาตัวเก่าอยู่
เลขยังสิมาตัวเก่า
แม่นเขาบอกว่าบนนี้ไปใส่
อันนี้คือที่มาอันบ่ครับ
คือที่มา
ครับ
ก็เลย
เลขจะมาตัวเก่า
จะมาตัวเก่า
ครับ
ก็เลยให้เป็นตัวเก่าไว้
ครับผม
เพราะว่าเลข ของพ่อแก่นนี่ก็มาตัวเด่นก็คือ 73
คือ 73
โอ้ยบาทนี้อัน <laughs> ย่ำกลมลงเวนแล้วนะตอนนี้พ่อแกนกำลังปลอมตัวนะครับใส่หมวกแก๊ปครับผม ถอดได้ป่ะครับ
ฮะ
เวลากลมลงมองเห็น
บ้ากันเวลากลมลงบ่เห็น
ครับเออ
ถอดออกดีกว่า
อ้าวครับบ่เป็นหยังพ่อแกนชัดเจนแล้วตัวเลขครับผมมานี่ก็คุยกับพ่อแกนบาดนี้
เออ
ก็คือเซียนคือกันนี่ล่ะเนาะเพิ่นก็มีวิธีคำนวณของเพิ่นคือกันแม่นบ่มีสูตรเพิ่นว่าบ้าจากที่เพิ่นคำนวณเลขน่าจะเป็นตัวเก่าวางซั่นบ่ครับ
แม่นแม่น เออเอา แม่น
จังได
ก็คือว่าคือตามเบิ่งในเลขตารางแล้ว คิดว่าเลขวันนี้ยังจะมาตัวเก่าอยู่
ครับ ถึงจะบ่เป๊ะก็ใกล้ๆกัน
ก็ใกล้ๆกัน
อันนี้คือทางเซียนมันนะไป
ก็คิดว่า
ครับ
แม่นแม่น
อันนี้พอแกนก็ยังเด่น7กับ3มาเนาะ
เออมันเป็น7
ครับ
ครับก็มันก็มาทางเก่าเลยเด้ครับ 7กับ 3นี่
กับ 3 ก็มาทางเก่า
7กับ3มันก็เป็นเลขตัวเดิมเนาะถ้าจะ
แม่นครับ
อันนี้ก็คือเลขบ่หลายคู่เนาะครับเนาะ
ว่าแล้ว
ครับ
มันก็มีอยู่แค่5คู่5 คู่นี่ผมวงไว้ก็คือเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
ครับ ครับ
เออเป็นเลขตัวเดียวกัน หลังจากนั้นก็เป็นแค่76และ
ครับ
63นะครับ แล้วเลข3ตัวผมก็ให้ไปหางเดียว
ครับ อืม
ตัวเด่นก็คือ
เอา ชัดเจน
73
73ตัวเดียว
ครับ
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 เอาเลขสูตรก็ชัดเจนแล้วบาดนี้ มานี่พ่อแกนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝันแม่นดิ บาดนี้ผ่านมา2-3มื้อมานี่ฝันไปครับ
สองสามมื้อนี่ยังบ่ได้ฝัน
ต้องงวดบ่ฝันมันบ่
ยังบ่ได้ฝัน
อ๋อเอาว่าเป็นหยังพ่อแกน
ถ้าหากว่าฝันมาประกบกันนี่
ครับ
สิบอกได้เลยแม่นแม่นแม่นสิบอกได้เลย
เป๊ะเลยเห็นบ่ครับ
เอา เอายังมีเวลาฝันอีกโดนอยู่พ่อแกนครับ
แม่นเพราะว่ากับเวลาเพิ่งจะออกเนาะ
ครับผม
นอนผมยัง
ออกได้ 2-3 วัน
ตอนนี้ไปหาคำนอน
ครับ อืม
เดี๋ยวสิไปนอนซะพ่อแกน
ฮะ
ไปนอนซะไปหยัง
ตอนนี้ไปหาคำนี่ไหม
ที่มาคำบันเยอะ
ครับขอบคุณครับพ่อแกน
ขอให้ FC ทุกท่านกำลังติดตามรับชมผมอยู่ในขณะนี้ ก็และแอดมินทุกท่านก็ขอจงให้มีโชคมีชัย ร่ำรวยมั่งมีเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาคิด
สาธุ
เงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ให้นอนหลับฝันดีถือลอตเตอรี่รางวัลที่1และที่2พุ่นเด้อหวังสิร่ำสิรวยไปหนาเพราะว่าการถือรางวัลที่หลายมันจะได้น้อย
ครับ
ให้ถือรางวัลที่1และที่2มันจังสิได้รวย
จังสิได้หลายเห็นบ่ครับ
ครับผม
ให้เฮงๆปังๆกันทั่วหน้าสุขุทุกคน ขอให้คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา ให้อายุมั่นขวัญยืนและ เย็นให้อยู่เย็นเป็นสุข เย็นเนื้อเย็นใจประกอบโดยไส้และลาภผาแพ้แก่หมู่ศัตรู เตชะเฮืองโอกาสสะพัดหุ่งเฮืองสีสมบัติมีมูลมากให้เงินหลั่งไหลเข้ามาสู่กระเป๋าเสียกระเป๋าผาอย่าได้ขาดให้เป็นน้ำตกกระทางให้ห้อมเฮาเข้าสู่ทางสาธ
สาธุ
สุาธ
สาธุ สาธุ
ุ